ต้มแซลมอนเซตเป็นที่สมบูรณ์ เป็นอันที่เรียบร้อยสวัสสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนนะทุกคนมื้อนี้เฮาสิมีทีมงานเก่าอีกแล้ว
แม่นแหละเก้าสิบหก
นี่ เพิ่มเติมด้วยเจอินอาหารทะเลสดนะทุกคน
โดนๆเมื่อสิได้มา
เอ่อ เจอินงามของเฮาอันเพิ่นมาเป็นสปอนเซอร์ได้ทุกคนมื้อนี้ อ่า สปอนเซอร์อย่างยังฮู้บ่ นี
ไปว่านะ
่ โอ้ยปลาแซลมอนปลาแซลมอนมีแมงวัน
มันสดเด้แมงวันก็เลย
เอ่อแมงมันสดแหละแมงวันอันอยากโตมอยากหยังเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เจอินเฮามาเป็นสปอนเซอร์เนาะแม่นบ่
ผ้ากันเปื้อนยังพันทอด
อ่าผ้ากันเปื้อนเพิ่นก็ยังบ่ทันทอดเบิ่งเด้ออัน แต่สิให้อันเบิ่งหน้าคักๆเพราะว่าเพิ่นหายหน้าหายตาก็อยากดนเพิ่นว่า แหน่
บ้านนี้
สบายดี สบายดี
อาย ไว้ข้าวกองโดน
เพิ่น เพิ่นยังอายได้ เพราะว่าอันเพิ่นไปเข้ากองดนมื้อนี้เพิ่นสิมาสนับสนุนเฮาป่าแซลมอนเครื่องในมันเพิ่นว่า
มาต้มยำลองลองต้มยำกินลองเบิ่งเขาว่าว่าแซ่บ
ต้มยำอ่า
เขาว่าแซ่บแท้แซ่บว่าก็เลยลองมาลองเบิ่ง
ต้มยำแซลมอนเนาะแซ่บเพิ่นว่า
เมนูเสริมไม่อย่าง
เมนูเสริมแม่น
ปูม้าเอ้ยบ่แม่นปูดาว
ตำปูม้า เออปูดาวเนาะ
ปูดาวไข่
อันนี้ปูดาวปูดาวไข่ เฮ็ดขนาด
เหลืองเลย
น้องตู่กับไอเกด นี่ วัตถุดิบของเฮา ที่เกี่ยมไว้ มี ต้มยำก้อน ต้มยำก้อนครึ่งสำเร็จรูป แล้วก็มักเล่น หัวหอมใหญ่ แล้วก็ เห็ดขาว นี่ วัตถุดิบของเฮา แล้วก็บ่ได้บ่ได้แกงอันเจอินอาหารทะเลสดลงน้ำเต
อืม
แซ่บอยู่บ่
มันก็ มันก็แซ่บแล้วเนาะ
อ่า <laughs> แซ่บแซ่บเลยแหละเนาะ
มันก็พอมันก็แซ่บแล้ว
แม่นแม่นแม่นไผสิแกงนี่
ไม่ได้ ตายแท้
โอ้เอ้ยไตเอ้ยไตก็ได้แกง เพราะว่าเฮาเป็นสาวลาวแล้วก็เฮ็ดของกินแซ่บ
แม่น
นั่นน่ะ เฮ็ดบ่มีไผย้องก็ย้องตัวเองอีกนะไปคัซันเฮาก็ไปเริ่มอัน ดังไฟค้างหม้อไป มาเริ่มเลยบัดนี้ จักสิแกงใส่อันใดใส่อันใดก่อน
เพราะว่าหม้อฟดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
พูดแล้ว
นี่หม้อฟดแล้วทุกคน
ว่าสิค้างหม้อค้างหยังหั่นแหละแต่ว่าหม้อหาพดแล้ว ใส่อันเครื่องนี้ก่อนเนาะบ่ใส่ ใส่
อัน
ใส่สองอันเลย
อันมาอย่างอันนี้ ข้าวนอกบะ
ข้างนอก
ข้าวนอกต้มยำนะทุกคน ข้าวนอกต้มยำก้อน แต่กับสีใส่ลงไปสองก้อนเลยพุ่นนะ
ใส่หมดสองก้อนเลยส้มบ่หรือบ่ส้มบ่สองก้อน บ่ส้มเนาะ
บส้มไว้เกตว่าบส้มเอากระไทยลงไป
ลงไป
แต่มีอย่างอีก
เพิ่มด้วยคานอคานอ
เอาเขาคือใส่หลายแฮะอันนั้นกับข้าวนอกเด็กข้าวนอก
เออ ขนอสดรสส้มอันนั้นขนอบนัวเนาะใส่หมดเลย
ตัวนี้ขนมนัวนะทุกคนเนาะ
ใส่หมดเลย มาเบิ่งเด้อว่าสิเป็นกินบ่
ทุกคน
<laughs> แต่ว่าอันเจอิน อันเจอินอาหารทะเลสดค่ะเพิ่นได้เมื่อแล้วเพราะว่าอันลูกลูกค้าเพิ่นโทรมาลูกค้าโทรมา
เนาะเปิดกับปิ่นสปอนเซอร์ให้เฮานะทุกคนเนาะในอัน
แม่
เครื่องอะไรอันปลาแซลมอนนะทุกคนเนาะเปิ่นเอามาให้เฮาอัน ที่ว่าไดเป็นสปอนเซอร์ให้เฮามาถ่ายคลิปในมื้อนี้ทุกคนเนาะ
อันนี้เครื่อง ใส่มักเล่นก่อนซะ ให้มันเปื่อยดิ เนาะ
แม่นบ่
แม่บอกบ่บ่เคยต้มมาเบิ่งแล้วว่าสิเป็นกินบ่
จักแหละบ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อได้อันนี้แต่ครั้งทำอิฐเลยทุกคน ก็งมเท้างมเท้าไปแหละทุกคน
หัวพวกหอมก็ใส่
ใช่เลยบ่
ใส่เลยเพราะว่าน้ำน้ำพ่นแล้วละปะให้มันพ่นแล้วจังเอาปลาลงมานี่ค่ะ ใส่ไม่ใส่
บ่แนวนั้น เพิ่นว่าแนวนั้นบ่
บ่ฮู้ได้ ใส่ไปเลย <laughs> เฮ็ดกะ
เฮ็ดได้ซะ
เออใส่เฮ็ดอีก
มันก็สิเป็นกินอยู่บ่ทุกคนมื้อนี้
เซตบัดนี้มากินน้ำกันเนาะว่าสิกินได้บ่กินบ่ได้
จักสิเป็นกินอยู่บ่นะทุกคนเนาะ
เอออันนี้เฮ็ด เฮ็ด
แต่ว่าสีสันหน้าตาก็งามอยู่ทุกคน
ลืมจงก็บัวละพาไปใส่เนาะ
นี่
มาเบิ่งน้ำกันได้ว่าสิว่าสิเป็นกินบ่หรือบ่กินเป็นกิน
แปลว่าเราใส่เครื่องครบแบบนี้แล้วแหละให้มันสุกเบ่แล้วเราจังมาซีมแล้วปลาลงแบบนี้บ่
ก็สิแบบนั้นแหละ แบบนั้นบ่
บ่
แม่ต้มใส่เลยแล้วก็ซีมนะ
แม่นบ่ไอ้เกด
บ่ท่าให้อันหม้อ
ถ้าเอาปลาใส่เลยก็ได้คันหมอโพดนะ
หม้อพดก่อน บ่ท่าให้หม้อพดจบเจือก่อน
หรือหมอวันโพดบ่
ไปค่ะซันเฮาอัน
อ่า
ถ้าให้หม้อพดแล้วสิเอาปลาลงเลย พากันตั้งพระเข้าว่ามาซีมกันว่ามันสิเป็นกินบ่เนาะ
เนาะเพราะว่าครั้งทำอิฐบ่เคยกินจักเทื่อ
จะแวบ ต้มปลาส้มแซลมอนเซตเป็นที่สมบูรณ์เป็นอันที่เรียบร้อย
เขา
ครั้ง
อัน
เอาปลามา
ครั้งแรกในชีวิตเนาะครั้งแรกในชีวิตทุกคน
ครั้งแรก
เอาเขา
ที่แบบได้มากินอัน ปลาแซลมอนเนาะหากได้กินก็ไม่ได้กินเนื้อได้กินอย่างมันทุกคนได้กิน อันมันอย่างเครื่องอะไรมันนะทุกคนเนาะ
เครื่องอะไรแม่นแหละต้มส้ม
แม่เพราะว่าใจอินเพิ่นอันใจดีนะคนเราเพิ่นเป็นสปอนเซอร์เพิ่นเราบ่เคยได้กินแต่เทื่อเพิ่นก็เลยเอาเอาลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเพิ่นเรานะ
เอาซิมซิมมึงดูค่ะ
เพิ่นกลาง
ผู้ผู้เจ้าของแกงกะยาน
เฮาก็บ่อยากปานใดแล้วเฮาก็ได้จ่ายก็ยังยานนะเนาะ
อ้าวใครแอบเขาใส่แบบนี้
เบ้าว่ายาน พอเป็นลูกไพ่แม่เจ้าได้อยู่บ่
อัน มาเด้อทุกคนเด้อลองสดเบิ่งก่อน อืมอืมแซ่บเลย
เด้อ
แซ่บเลยทุกคนมันเนาะ มันอยากมันมัน
<laughs> สาวยอ
จะยอดไปตะกร้อง
มาเด้อทุกคนมากินอันต้ม เครื่องอะไรแซลมอน
ต้มส้มเนาะทุกคนเนาะ
ต้มส้ม
ต้มส้มหรือว่าต้มยำเนาะทุกคนเนาะมาเด้อมากินน้ำเดียวทุกคนแล้วก็
อันนี้กินเผ็ด
ทิปข้าวนะทุกคนเนาะเอ้ยเก้หักไข่ทิปข้าวเรียบร้อยแล้วผู้เต็มเลยข้าวก็ได้
โอ้ยหอนโพด
เต็มเลย กินบ่ได้เนาะ มา
มันมันเนาะ มันมัน
แซ่บอะ
มัน บ่คือเนื้อปลาเนื้ออื่นเนาะ
อืม
มันอยากมันมันทุกคน
บ่แม่นเป็นน้ำข้นแกงแหม ขั้นแกงยังแซ่บซ้ำนี้แล้ว
บ่บ่แม่นเป็นน้ำปลาบ่เลยเลย <laughs> ค่อยค่อยจะว่าเป็นน้ำปลามันเซฟอยู่ที่บ่
เออขั้นแกงยังแซ่บซ้ำนี้แล้ว เป็นน้ำข้นปรุงเป็นน้ำข้นปรุง
กะยาเด้อเป็นน้ำยางกะยาอันนี้เป็นน้ำผู้กินแซ่บ
อ้าว เนาะ
บ่ให้กิน
ผู้กินแล้วแซ่บ
<laughs> บ่ให้กิน น้องเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ลุ่มแล้วสองคนได้เพิ่นมื้อนี้บ่ให้กินค่อยเป็นคนแกงเด้
เอาทุกคนเพื่อสิย้อนถ้วยอันไปปะเดี๋ยวทุกคนเลยบ่ได้เนาะแบบนี้เนาะเราต้อง อันวนมาอย่างวะ
กินข้าวเส้นน้ำซะ
แม่นเพราะว่าตอนนี้มันก็สิประมาณจักโมง ประมาณสิประมาณอยู่อัน สิบสองโมงบ่ หนึ่งโมงทุกคนหนึ่งโมงหรือว่าเท่าไหร่สิบสามโมงบ่
บ่ฮู้ทางนี้กินลูกเดียว
สิบสาม
สิบสามโมงเนาะทุกคนเนาะมากินข้าวไงโดเนาะทุกคนเนาะมาเด้อพื้นท้องปลาเนี่ย
บ่สนใจ
ตามด้วยข้าวเหนียว มันคือว่ามันมันมันแห้งเนาะ
มันบอก
อืม มันมันกว่าปลาทั่วไปเนาะ
อืม
แต่ว่าใส่มะขามก็บักหลายๆนึงนะ ใส่มะขามนะ
แต่ว่า ว่าง่ายๆกับเซฟแหละทุกคน มันก็บ่เผ็ดเจ้าใส่บ่เผ็ดอยู่บ่
กินมันก็ซึ่งมึงความนะ
ใช่
อ่า
ใช่ อยู่เด้มะเขือนี่เนี่ย
โอ้
เอ้า
หึ
ถามหาคือสิกินเนาะ
เออถามหาก็สิกิน
<laughs> ถ้าเอ้ยตายแล้วมากินเผ็ดก็ตู้เนาะทุกคนเนาะยามเอ้ยตายยาก
มาเด้อพี่น้อง
ต้มปลาแซลมอนครั้งแรกในชีวิต
กับกับบักสลัดก็ได้บ่
ใช่
ได้บ่
<laughs> ได้
กินน้ำมันดูเหรอเกด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเกดกับน้องตู่กินน้ำมันดู
มาสะดองหายด้วยซันเดอร์
กินน้ำมันดู
อืมแซ่บไม่ได้
คุณอ่ะ
ยังพยายามนะทุกคน
น้ำมันได้ย่ำแซ่บแล้วว่ะ
พักปลอดสารพิษเนาะ
แซ่บแล้ว
พักนี่ค่ะ
ผักน้องนาง
แม่ม พักนี้มาจากสวนน้องนางเนาะทุกคนเนาะน้องนาง เพิ่นเอามาตอนเฮาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า รัดเพิ่นทันใหญ่เป็นกินแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นว่าเอาเพิ่นมาซีมเฮาก็เอามาซีมแล้วก็ให้ทุกคนได้เบิ่งนำเป็นพยานนำกันเนาะว่าพักน้องนางทันใหญ่แล้วเนาะทุกคนเนาะกินได้แล้ว
เนาะ
อ่อน อ่อนคัก
ภูมิใจตัวเองแกงแซ่บเองกินเองแซ่บเอง
นักเรียนพอ
นักเลงพอ
ตะกองเลยอย่างน้อยเจ้าหาจะได้จังข้าว
ใจเย็นยังเต็มหม้อ
ใจเย็นหน่อยยังเต็มหม้อคุณว่าเขาเบิ้ลเท่านี้เลย
เฮ็ดให้ใจกองไว้บั่นนะ
น้ำตะกองบนนี่
แม่นกินได้เลย
กินได้เด้อ
อืมอะไรมันง่ายๆเลยทุกคน จะตายบ่ได้พักบ่ได้อย่างเลยนะทุกคนนะผม
โอ้ย
โอ้ย อย่าให้ทุกคนในเบื้องนะว่าบ่ได้พักอย่างเลยทุกคน
เบิ่ง เบิ่งแต่ตอน
บอมัน มันมันมาเป็นสำเร็จรูปมัน
บ่
เออ
แล้วเขาก็บ่ได้พักเลยเขาเอาลงมานี่เลย
เอ้ยอย่าอ้างหลาย
<laughs> บ่เคยกินนะทุกคนนะเราบ่
ใส่ ใส่เบิดอะไรเลยไปเต้
อย่าอ้างหลายกันสิเว้าหลายผัดอายเพิ่น
บ่เคยกินนะทุกคนนะเออ
เราบ่เคยกิน
ว่าคือขายเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเนาะทุกคนเนาะขั้นบ้าน เป็นไฟกับแบบว่าฮู้จักวิธีกินวิธีอย่างนะทุกคนแบบเฮ็ดจังไดมันจังแซ่บกับซีเอฟมาบอกสองไอ้น้องเนี่ยทุกคนเพราะว่าสองไอ้น้องเฮาบ่เคยกินดีๆนะทุกคนเนาะนี่จะเป็นครั้งทำอิฐเลยตั้งแต่เกิดมาเนาะเอาง่ายๆ
คอมเมนต์ จังใดก็ขอบใจเจอินอาหารทะเลสดของเพิ่น
สปอนเซอร์นะทุกคนเนาะเอา เป็นในทางนี้
ปลาแซลมอนคือมีกลาง
แซ่บอยู่
เอา ป่ายังจะบ่มีกลาง
เพราะว่าซื้ออะไรมันก็ต้องมีแต่อะไร
มีได้ป่าบ่มีกลาง
ทำอะไรป่าแซลมอนมันก็มีกลางนะเนาะ
เออคำอะไรมันเนาะ
อืมอะไรมันมันบุมันบุแม่นเนื้อมัน
โต เฮาเป็นคนตั้งแท้ๆเฮายังนำเขาบ่ทันเลยเนี่ย
<laughs> เด้ว่าบ่มีซีนก็ได้กินอยู่ทุกคนนะจ๊ะเพราะว่ามันติดดุมันได้น้อยนึงเนาะ ได้กินอยู่ทุกคน อ่ะนะทุกคน ผู้เสียมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนเพราะว่า อยากซ่อมกินเงินกระดูกกินอย่างไม่นะทุกคนผัด
อยากแห้ง
แม่นอยากแห้งผัดคันซีแห้งให้ทุกคนเบิ่งผัดอายทุกคนเนาะเพราะว่ามัน สมอะไรนะทุกคนเลย กับบ่ว่ากันนะทุกคนเนาะเพราะว่า
มีอย่างมันแน่
กับกับบ่มันมันเป็นอันนั้นมาเลยได้เครื่องอะไรแบบ ที่ว่าอะไร มีแต่ห่าง
เครื่องอะไรมีแต่หาง
มีแต่ห่างอันนั้นทุกคนเนาะกะขอข้อมุกขอบใจนำเจอินเนาะอาหารทะเลสดเนาะที่เพิ่นมาเป็นสปอนเซอร์อันเอาเครื่องอะไรอันปลาแซลมอนมาให้เฮาอันลองต้มยำในมื้อนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าบ่เคยกิน
ไว้
ครั้งทำอิฐ นะทุกคนเนาะอ้าว ครั้งทำอิฐเลยหันนะมากับห้าวหุยพุ่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยากนำเฮานะเพราะว่าง่ายดูนะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้โซเอ้น้องสาวเราคำม่วนเลยทุกคนเพื่อสิมีแรงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปละสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย